ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Justjay ค่ะ วันนี้อยู่เกมไคจูหมายเลขแปดนะคะ หรือว่า Kaiju Number eight เกมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการอัปเดตนะคะ ที่กำลังจะมีเร็วๆนี้นะคะ เออ อีกไม่กี่วันนี้เองนะ ว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆจะได้รับของอะไรบ้างรวมถึงนะ มีข้อมูลนะคะ อันนี้คือเจก็ยังไม่ได้มีข้อมูล support ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ในส่วนของเรื่องตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้า แต่ว่าทางต่างชาติเนี่ยก็มีการพูดถึงแล้วเจก็มีการเข้าไปดูในเว็บไซต์ Official เนาะก็มีการอัปเดตนะว่า Story กำลังจะ coming เร็วๆนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอามาพูดใน topic ของคลิปนี้ด้วยเลยละกันเนาะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงในส่วนของกิจกรรมนะคะที่กำลังจะเข้ามาของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้รับรวมถึงตัวละครใหม่นะคะ อย่างชิโนมิยะซาเกนนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ยว่าเนื้อหาของการอัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม One Punch Man The Strongest บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มาค่ะทุกคนอย่างแรกนะคะ เราพูดถึงในส่วนของการอัปเดตโดยรวมก่อนดีกว่าที่มีข้อมูลการยืนยันนะคะ ที่ Official เนี่ยยืนยันแล้วว่ามีแน่นอนนะคะ เรื่องแรกเนาะเขาก็มีการพูดถึงก่อนนะคะว่า Raid Boss ไคจูตัวแรกนะคะ number one เนี่ยเพิ่งถูกจัดการไปก็คือตัวนี้เลยที่เราเพิ่งจัดการไปนะคะในเซิร์ฟเวอร์เนาะซึ่งเป็นในส่วนของ unit การเล่น co-op นั่นเองนะเขาก็บอกว่าไคจู number one อ่ะหมายเลขหนึ่งอ่ะถูกจัดการเรียบร้อยแล้วแล้วก็พูดประมาณว่าแบบเออไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จัดการกันได้ไวมากกว่าที่คาดไว้ และนอกจากนี้นะคะเขาก็มีการบอกด้วยนะว่า next raid battle นะคะจะ available ใน this month นะคะหรือว่าในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะ ซึ่งในวันที่ แปด นะคะ แปด September เนี่ยเขาจะมีการนำ main story chapter สาม นะคะเข้ามานั่นเองนะ เออ main story chapter สาม นะคะ คือหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องกันจบภายใน สอง วันนะเขาก็มีการเตรียมนะคะ chapter สาม เนี่ยมาปล่อยให้ทุกคนเร็วๆนี้ในวันที่ แปด หรือว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะ และในส่วนของเอ่อ Sep สิบหก นะคะ ก็คือวันที่ สิบหก เดือนกันยายนเนี่ยจะมีในส่วนของ Fierce Battle Area นะคะ เป็นในส่วนของ Limited นะ หรือว่าเป็นโหมดจำกัดเวลานั่นเองทุกคน เออ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกัน แล้วก็ในส่วนของปลายเดือนนะคะ เขาก็บอกว่า Late Sep นะคะ อาจจะเป็นในส่วนของ week สาม หรือ week สี่ เนาะของกันยายนเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ next raid battle นะคะ ก็คืออาจจะเป็นไคจูหมายเลขสอง หรือไม่อย่างไรนะคะ มาปล่อยให้เอ่อเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะ แล้วเขาก็จริงๆอ่ะมีข้อความบอกด้วยนะคะว่าในส่วนของเรื่องของรางวัลน่ะไคจูหมายเลขหนึ่งอ่ะก็คือในส่วนของตรงนี้เนาะถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้เข้ามารับรางวัลนะคะ ก็เข้ามารับก่อนวันที่ สิบสอง นะทุกคน เพราะว่าวันที่ สิบสอง ตอนช่วงประมาณเขาบอกว่า สิบ โมงเนาะก็คือของรางวัลเนี่ยจะลบหายไปนั่นเองนะ วันที่ สิบสอง ใครยังไม่มารับต้องรีบมารับก่อนนะคะ ก็ในส่วนของของรางวัลพวกนี้แหละเออก็มากดรับกันด้วยนะ ใครที่แบบ เออเข้าเกมมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มีแจ้งเตือนนะทุกคน ก็คือให้ต้องกด Raid Battle ตรงนี้นะ เพื่อที่จะมารับของรางวัลนั่นเองนะ ถ้าไม่มารับหลัง สิบสอง ไปปุ๊บไม่มีแล้วนะทุกคนหายแล้วนะอ่ะและทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของเรื่องของรางวัลที่เราจะได้รับในส่วนของ chapter สามเนาะที่กำลังจะเข้ามา chapter สามนะคะก็จะเป็นในส่วนของเรื่องราวประมาณตรงนี้เนาะก็จะมีเนื้อหานะคะที่อิงจากในส่วนของมังงะด้วยเนาะแล้วก็มีเนื้อหาที่เกม create ใหม่ขึ้นมาด้วยนั่นเองนะเออซึ่งก็จะมี chapter สามนะคะน่าจะเป็นในเรื่องของแบบเออไม่แน่ใจอาจจะอิงมังงะเลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะซึ่ง พูดถึงของรางวัลที่จะได้รับเนาะถ้าจะจำไม่ผิดนะคะก็คือ episode ที่เราเล่นกันมาเนี่ยเอา episode ศูนย์ก่อนแล้วกันศูนย์ถึงเจ็ดนะคะมันมีประมาณแบบ เจ็ด ด่านใช่ไหมทุกคน ซึ่งจำได้ว่า หนึ่ง ด่านน่ะมันจะได้กาชาประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง อันเนาะประมาณนี้แล้วแต่ด่านแล้วก็ได้ในส่วนของคริสตัลด้วยไหมจำไม่ค่อยได้นะใครแบบจำแม่นๆนะคะหรือว่าใครมีข้อมูลแบบทำไว้เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะซึ่ง ในส่วนของหนึ่งด่านเนาะก็จะมี sub ย่อยบางทีก็เจ็ดบ้างบางทีก็สิบสามบ้างบางทีก็สิบห้าบ้างซึ่งถ้าเราได้ตั๋วกาชาเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง อันนะคะต่อด่านก็คืออย่างด่านอันเนี้ยไคจูหมายเลขหนึ่ง versus ไคจูหมายเลขหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือน่าจะได้ประมาณแบบสิบห้าถึงแบบสามสิบเลยนะแต่เจคิดว่ามันน่าจะได้ประมาณหนึ่งถึงสองไหมเออถ้าหนึ่งก็ประมาณสิบห้าตั๋วเลยนะตั๋วกาชานะคะที่เอาไปเปิดเนาะอันนี้ก็แบบประมาณสิบสามหรือประมาณยี่สิบคือเจไม่แน่ใจว่าหนึ่งด่านนะบางทีมันก็แจกหนึ่งบางทีมันก็แจกสองเนาะเออก็ให้คาดเดาไว้ประมาณสิบ สิบแล้วกันเนาะดูไม่ได้แล้วไงประเด็นอะกดได้แต่ replay เนาะเนี่ยมันก็จะมีแบบ episode ย่อยๆ episode หนึ่งก็เหมือนจะแบบได้ประมาณหนึ่งหรือบางอันก็ไม่ได้บางอันได้เป็นคริสตัลเนาะบางอันได้เป็นแบบอุปกรณ์อัพอะไรเงี้ยเออจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าก็ตีไว้ตีไว้ประมาณสักสิบละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยว chapter สามมาเนี่ยน่าจะเป็น chapter ของมีนะนะทุกคนเพราะว่ามีภาพโปสเตอร์ออกมาแล้วนะว่าเป็นในส่วนของรูปมีนะเนาะแล้วก็เขียนว่า chapter สามอาจจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับน้องมีนะนะคะยิงภูเขาเผากระท่อมนะ <laughs> น้องคนนี้คือแบบสุดจัดนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องด่าน Fierce เนาะด่าน Fierce Battle เนี่ยที่จะมีอัปเดตมานะคะในส่วนของวันที่สิบหกกันยายนเนาะซึ่งด่าน Fierce จริงๆต้องบอกว่าได้ของรางวัลค่อนข้างเยอะใครยังไม่เล่นก็มาเล่นด้วยนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นคือมันแจกในส่วนของเนี่ยตัวคริสตัลตรงนี้ด้วยนะซึ่งคิดว่าถ้าเป็นด่าน limited เข้ามาอาจจะมีสักสิบ episode ไหมสิบด่านหรือเปล่า สิบด่านนี้ก็ได้ดาวประมาณสามสิบแล้วนะทุกคนถ้าสามสิบดาวเนี่ยเรามาไล่ดูนะคะก็คือประมาณเท่าไหร่อ่ะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ สองพันคริสตัลนะคะ สองพันคริสตัลเอามาสุ่มกาชาได้ หนึ่งได้ได้ได้หนึ่ง roll ถ้วนประมาณสิบ สิบ สิบกาชาเนาะเออก็มันประมาณละสิบอันพันห้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็คือค่อนข้างได้เยอะเลยนะแล้วก็ได้ตัวตัว Emblem of Defense อะไรนี้ด้วยนะคะเอาไปแลกของใน shop ได้เนาะแล้วก็ถ้ามีตรง Clear Reward อะไรเงี้ยก็คือได้เครดิตด้วยนะแล้วก็ในส่วนของ Proof of Valor นะคะเอาไปซื้อของในร้านค้าได้นะซึ่งก็มีพวกอาวุธไหมนะถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็น Proof of Valor Proof of Valor จะเป็นในส่วนของอาวุธจริงด้วยนะทุกคนเออซึ่งก็จะเป็นแบบ อาจจะของแบบไม่ได้ดีมากเนาะจะเป็นแบบพวก เอช พี พวกอะไรเงี้ยเออถ้าเป็นใน part มันจะสวยกว่าใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็น Emblem นี้ก็จะมีเนี่ยไคจูคอนะคะซื้อได้เพราะว่าเอาไปอัพเวลสิบใช่ไหม แล้วก็ได้ Material ไปด้วยนะ Material เนี่ยก็จะมีของแบบว่าสามารถเลือกของม่วงนะคะเอามาอัพตัวได้เนาะเออก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีเครดิตนะคะเออมาซื้อได้ <laughs> แล้วก็สำคัญมากในส่วนของเนี่ยไอ้หนังสืออัพเลเวลนะคะค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกาชาเนาะกาชาเนี่ยถ้าจำไม่ผิด เนี่ยเออสิบ pull นะคะหรือว่าหนึ่ง roll เนี่ยมันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะเราน่าจะได้คริสตัลเจคิดว่าน่าจะประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน นะรวมในส่วนของ chapter สามด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น Raid Fierce ด้วยนะที่เป็น limited จำกัดเวลาไม่รู้ว่ามันจะให้ของแตกต่างกับปกติหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าเป็นจำกัดเวลาของน่าจะดีกว่าหรือเปล่าตัวตัวนี้นะทุกคน The Game Gacha Ticket เนี่ยน่าจะได้ประมาณแบบสิบอันบวกบวกนะสิบ ยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยเออต้องดูด้วยว่า chapter สามอ่ะมี chapter ย่อยเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเวลาเราเคลียร์ทีละ chapter ใช่ไหมหนึ่ง chapter มันก็จะได้ ของไม่เหมือนกันเนาะเออแล้วแต่แล้วก็ไม่รวมในส่วนของอย่าลืมว่าพอเนื้อเรื่องมานะคะ message ก็เข้าด้วยนะทุกคน message ก็จะเข้ามาซึ่ง message เนี่ยก็จะได้ในส่วนของคริสตัลนะ เอ่อข้อความละประมาณยี่สิบเนาะแล้วถ้ามี special request ซึ่งน่าจะมีแน่นอนเพราะว่า up chapter มาแล้วนะคะอันนี้คือได้ของโคตรดีเอ้าเรายังไม่ได้เล่นอีกเหรอเนี่ยอ๋อ อ่ะเนี่ยก็ได้ตั๋วนะคะเป็นกาชากาชาเกมกาชาเนาะมาอีก ด่านละประมาณสองเนาะมีเครดิตมีในส่วนของการ์ด up level อะไรประมาณนั้นเรายังไม่ได้กดรับเฉย <laughs> เนี่ยแล้วก็ได้คริสตัลอีกประมาณสามร้อยนะคะซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะได้ในส่วนของคริสตัลกลับมา สี่พัน เป็นไปได้ไหม น่าจะเป็นสามแล้วกันอะตีตีกลางแล้วกัน สองพัน เนี่ยขั้นต่ำ สามพัน น่าจะตีกลางตีกลางๆไว้ประมาณ สามพัน เนาะแล้วก็ตั๋วอีกประมาณแบบ สิบถึงยี่สิบ ตั๋ว เป็นต้นนะน่าจะเป็นไปได้อยู่เนาะเพราะว่า chapter หนึ่งเนี่ยก็ได้มาแล้วเราไม่รับอะไรเยอะขนาดนั้นนะ <laughs> ได้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนั่นเองนะมากันที่ในส่วนของเรื่องกาชานั่นเองนะทุกคนในส่วนของกาชานะคะ กาชาตัวเรโน่เนี่ยมันจะอยู่ถึงประมาณวันที่สิบเก้านะทุกคนซึ่ง end on สองพันยี่สิบห้า เดือนเก้าวันที่สิบเก้าเนาะแต่ประเด็นคือเขาบอกว่า Raid Battle ครั้งถัดไปนะคะเออหรือว่าหรือว่าในส่วนของคือมันมี Fierce วันที่สิบหกใช่ปะแต่ Raid Battle ครั้งถัดไปมันเขียนว่าปลายเดือนกันยาซึ่งเจก็ตีไว้ประมาณแบบช่วง week สามถึง week สี่ของกันยามันก็จะอยู่ประมาณแบบเนี่ยยี่สิบน่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามานั่นก็คือซาเกนชิโนมิยะนั่นเองและเหตุผลที่เจเอามา support ว่าทำไมซาเกนชิโนมิยะถึงจะเป็นตัวละครตู้ตัวถัดไปก็เพราะว่า full movie ของน้องกำลังจะเข้ามามันขึ้นว่า coming soon ซึ่งซึ่งตัวละครก่อนหน้านี้ถ้ามันเข้ามาแล้วอ่ะมันจะมี Story แบบนี้นะทุกคน คือมันก็จะเป็นแบบเหมือนวิดีโอ trailer ของตัวละครนั่นแหละแบบเนี้ย เออ เนี่ย โอ้โห โคตรเท่เนี่ย เป็นฉากที่แบบว่าใช้อาวุธต่างๆเนาะ เนี่ยอย่างตัวนี้เขาก็จะใช้เป็นอาวุธประมาณนี้ เห็นปะ ซึ่งตัวละครที่เข้ามาแล้วอ่ะเขาก็จะมีแบบ story เป็นของตัวเองนะคะ ก็จะคือเป็นเหมือนภาพ พี วี ปล่อยคร่าวๆให้เห็นว่า เออ ตัวนี้มีการใช้ skill อะไรยังไง ชื่อเสียงเรียงนามเป็นใครนะคะ อย่างคนเนี้ยน้องลินใช่ไหมน้องลินเนี่ยก็มีพกปืนนะฮะ เนี่ยพกปืนแบบปืนกลนะฮะ มายิงตุ๊ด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 แบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้มี ภาพในส่วนของการใช้ normal skill combat skill ultimate skill ให้ดูประมาณนั้น ซึ่ง คือตัวซาแกนอะมันพิมพ์มันเขียนว่า coming soon เว้ย แล้วก็มีโอกาสมาก ๆ ที่จะเข้ามาวันที่ ยี่สิบ แล้วทำไมต้องเป็นตัวนี้ เพราะตัวอื่นไม่มีทุกคน มันมีข้อมูลมาเฉยๆว่าเป็นแบบ member ของ Closer บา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 แต่ก็ไม่มีในส่วนของไอ้นี่นะ ไม่มีในส่วนของ พี วี ตัวนี้นะคะ จริงๆเราเห็นในส่วนของตัวการทำ quest เนาะ Special Quest ก็จะเห็นเจ๊แกเข้ามาบ่อยๆนะคะ หรือว่าในแบบการพิมพ์ข้อความอะไรเงี้ย เจ๊แกก็จะมีแบบพิมพ์ๆมาบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่มี story ไง เออ เนี่ยไม่มี story แต่ยังไง เจ๊ซาแกนนะฮะ ซาแกนชิโนมิยะนะคะเขาเขียนว่า coming soon ก็หมายความว่ามีจริงๆอ่ะ ตัวเนี้ยเป็นไม่ใช่ original ของมังงะด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครนะคะที่เหมือนสร้างขึ้นมานะคะ เป็น original character เฉพาะในเกม Kaiju No.8 The Game เท่านั้น ซึ่งไม่ได้มีบทบาทในมังงะหรืออนิเมะหลักแต่อย่างไรนะ เออซึ่งตามข้อมูลในเอ่อในเว็บไซต์อะไรเงี้ยที่เจเข้าไปหาข้อมูลมาเนาะคือเธอเป็นแบบเหมือนกับเหมือนผู้นำหน่วยพิเศษ Closer ก็คือหน่วยที่ตั้งขึ้นมาในเกมนั่นแหละ เป็นเหมือนพี่สาวบุญธรรมเนาะของน้องไอ้นี่น้องคิโครุนั่นเองนะ แล้วก็อาวุธหลักของเธอจะเป็นในส่วนของโล่ ใน commu ต่างชาติเนาะก็มีการเดาๆประมาณว่าแบบ น้องเนี่ยจะมีอาวุธเฉพาะเนาะเป็นในส่วนของโล่ ซึ่งสายที่เข้ามาก็จะเป็นสายสายแท้งเลยสาย defender เหมือนกับพ่อของน้องคิโครุเลยนะคะ แล้วก็อาวุธเฉพาะก็จะเป็นโล่ที่น้องถืออะไรเงี้ยเออมันไม่มีรูปซะด้วยสิเออแต่ก็ก็เป็นเป็นสไตล์โล่ใหญ่นั่นแหละ เป็นโล่แบบโล่โล่ใหญ่เท่าตัวเลยอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็มาเป็นในสายแท้งนั่นเองนะ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของการอัปเดตเนาะแล้วก็รางวัลที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตรวมถึง leak ตัวละครใหม่เนาะแต่ก็ในส่วนของ leak ตัวละครเนี่ยยังไม่ได้มีการ confirm นะทุกคนว่า จะเข้ามาเป็นน้องซาแกนหรือเปล่า แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะว่าในส่วนของ พี วี วิดีโอของน้องเนี่ย ก็มีการเขียนไว้แล้วว่า coming soon ซึ่งวันที่ ยี่สิบ เนาะเราก็อาจจะได้เห็นตู้ใหม่เป็นในส่วนของน้องซาแกนชิโนมิยะนั่นเองนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะหรือว่าถ้าข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่ออื่นมาเหอะ เจออ่ะ